อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เป็นช่วงอ่านคอมเมนต์นะคะสนใจกำไลค่ะพี่รักบอกเลยว่า add ไลน์ไปเลย
มีผ่อนไหมคะมาเดี๋ยวเพชรจ่ายให้ก่อนแล้วมาผ่อนกับเพชรมา
อ่ะ เออเป็นยังไงซี อี โอสาวต้องเข้าแล้วนะอีกคนนึง
คนละครึ่งก่อนไหม
คนละครึ่งก่อนได้ไหม
น้องหวานได้นะสำหรับน้องหวานพี่ให้ได้หมดแหละอืม
แหมแหมแหม สวยกว่าแหวนพี่เพชรก็พี่เพชรนี่แหละครับ
เพชรหน้าเหมือนเตยเลยข้างเพชรหน้าเหมือนเตยไม่ใช่นะ
ถือว่าไปมาร์กมา
อยู่ด้วยกันบ่อยนะจนหน้าเหมือนกัน
อืม
อือหือรับบริจาคเงินครับอยากได้ รับบริจาคเงินครับอยากได้
อืม
รับบริจาคเงินครับ อยากได้
เอ๊ะ
<laughs> ลดอีกได้ไหมคะมีเงินในบัญชีสี่สิบเจ็ดบาท หรือเราจะปล่อยกู้ดีดอกเบี้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหโหดจ้า
ถามก่อนว่ามีตังค์ให้กู้ไหม
ผ่อนกับเตยได้ไห่มคะก็ได้นะคะ
ใช พี่เพชรผ่อนกับพี่เพชรฮะ
อืม
มาไม่ทันขายอะไรกันคะกำไรบ้านมหาเฮงค่ะ
ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าช่วยในเรื่องอะไรจะบอกว่าช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าเวลาจะหยิบจับหรือว่าเวลาจะทำอะไรก็จะมีแต่คนรักคนหลงพูดอะไรก็จะมีแต่คนเอออ้อหอหมก
อือฮึ อ่ะถ้า
ไหนหล่อน
คิดถึงนะ
เอ้ย ไม่เชื่อเลย
อยาก อยากได้แผ่นทองในมือจังเลยค่ะ
อุ้ยเพียง
หืมใครอยากขี้ ต้มหูหรือตาแมวคะบอก
บ้า
อืม
เออว่ะ
หน้าตาฮะ
อืม รู้ไหมคะไม่มีค่ะ
เข้าใจแหละ มีปัญหาหัวใจกันบ่อยนะ
ใช่มันจะกระจี้หัวใจแน่ถ้าได้ใส่ไป
อืม อกหักต้องใส่อันไหนใส่หน้าแฟนเก่าก่อนเลย
อุ้ย หนูรักพี่เตยพี่เพชรค่ะ
อลินอลัน
ขอบคุณนะคะ เห็บกับเหา
หืม
บล็อก
ไม่อยากจะเลือกเลย
ขอเก็บเงินก่อนนะคะตอนนี้เก็บได้ห้าบาทเป็นกำลังใจให้นะคะ
อยากเป็นแฟนกันวันเดย์ทุกวันนี้ก็เหมือนเป็นอยู่แล้วนะ
อ๋อ ใช่คือตัวติดกันยิ่งกว่าใส่ชุดเหมือนกันยิ่งกว่า
อืมเป็น เอฟ ซี พี่เพชรพี่เตยแต่หนูไม่ได้อยากได้ยินเสียง โอ้โห
เราไม่อยากเป็นแฟนคลับแกแล้วอะเราอายคน
ทุกคน บล็อก ไม่เคยติดตามใครแล้วเหนื่อยขนาดนี้
เออ เออจริงๆอืมบล็อก
บล็อกเลย เงียบๆหน่อยครับจะนอน
บล็อก บล็อกฉันที